สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่า ชาแนล เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เป็นช่วงเย็นครับ คนป่า ชาแนล หลังจากที่สูบบ่อเนาะสูบบ่อ แล้วปลาครับปลาที่เราเหลือครับเหลือจากกินครับ เป็นปลาหมอครับ ผมก็จะเอามาปล่อยไว้ในบ่อนี้ บ่อทางนู้นครับเดี๋ยวพาไปดู เป็นจังหวะเวลาที่เราให้อาหารปลาด้วย นี่ครับ หมอยักษ์ครับ น่าจะเป็นตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้สองตัว เดี๋ยวจะไปปล่อยครับเหลือจากกินครับ เราจะเอามาลงในบ่อของปลาหมอที่เราเลี้ยงไว้นี่แหละครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสองเดือนกว่านะในบ่อนี้ แต่ตัวเนี้ย หกเดือนครับ หกเดือน เราจะมาปล่อยไว้รวมกันกับ น้องๆเขาตรงนี้ครับ แล้วก็จะให้อาหารปลาไปด้วยเลย บ่อนี้เราก็เลี้ยงปลาหมอได้สองเดือนกว่าครับสองเดือนกว่า ปล่อยไปเลยครับ ให้เขาลงไปหาน้ำเอง สองตัวนี้เดี๋ยวเขาถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็หาทางลงไปเองครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้อาหารปลา ให้ชมนะครับ คงจะไม่ได้เห็นตัวเขาครับเห็นเห็นแต่เขาลอยขึ้นมากินอาหาร เป็นปลาหมอพันใบโพครับ อายุได้ สองเดือน อ่าอันนี้เริ่มดุกดิกดุกดิกแล้ว อ่าลงไปแล้วครับลงไปแล้วเหลือตัวหนึ่ง บ่อนี้ผมลงปลาไป ห้าร้อยตัวครับ เป็นปลาหมอล้วนเลยนะ กะว่าจะได้จับจับอีกทีหนึ่งก็ประมาณเดือนเดือนมีนาครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้อาหารปลาสักครู่นะ เดี๋ยวค่อยแผนภาพกับภาพมันสั่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมครับ เนี่ยตัวนู้นยังไม่ลง ยอมลงครับ ตัวน่าจะขนาดประมาณนี้ครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม เรื่อยๆนะครับถ้า มีเวลา ปลาหมอ ถือว่า เลี้ยงง่ายอยู่ครับ โตไวด้วย แล้วก็ทนครับทน ทนต่อสภาพ แวดล้อม ถ้าเทียบกับถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับปลากดครับปลาหมอ ปลาหมอทนกว่าครับ ไอ้ที่ไม่ยอมลงน้ำอีก มาถึงที่แล้วไม่ยอมลง เอาลงไปได้แล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม คนป่าชาแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิป ไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ